สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ท่านอยู่กับผมนะครับป๋าต่ายวันนี้ไม่ได้เอารถบ้านมานะ วันนี้ขับรถเก๋งมาเนื่องจากรถบ้าน เข้าห้องผ่าตัดนะครับหลังจากกลับมาจาก ภาคตะวันออก ดูแลระบบเรื่องน้ำนิดหน่อยที่มีปัญหานะครับผมที่ไร่ชาฉุยฟงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย สำหรับไร่ชาฉุยฟงกับผมนี่ ถ้า พูดตรงๆก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกบางทีก็มานั่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ วันนี้ผมนั่งในอาคารอีกอาคารหนึ่งซึ่งอาคารตรงนี้เขาก็ได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเกี่ยวกับ ช่วงนี้น่าจะเป็นฤดูไฮซีซั่นแล้วนะครับ ก็จึงเปิดอาคารหลังนี้ ซึ่งช่วงก่อนที่ผมมาเขาปิดนะครับแล้วเขาไปเปิดอีกอาคารหนึ่ง นี่นะครับซึ่งเป็นอาคารตรงนู้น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 นะครับ เป็นอาคารยุคเริ่มแรกเลยแล้วก็ทำการปรับปรุงใหม่นะครับช่วงหลังมาเปิดเฉพาะอาคารตรงนั้น ที่เดียว วันนี้ก็เลยขับรถวนมาเอ้าเจออาคารตัวนี้ ก็เลยขับรถมาที่นี่นะครับรู้สึกว่าอาคารที่ ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นอาคารที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับซึ่ง ผ่านตามานานมากแล้วจำไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผู้คนก็กำลังทยอยเข้ามาที่ผมมองด้วยตาเปล่าซึ่งเป็นอาคารอีกหลังหนึ่งนะครับคนก็จะเยอะกว่าแล้วท้องฟ้ากับแดดกำลังสวยนะครับนี่ ถ้ามาสายๆกว่านี้ถ้าสักเที่ยงนี่แดดก็จะแรงผมว่านะ สำหรับวันนี้ก็ได้ปาล์มสั่งชามานะครับ เป็นชาไทยที่หนึ่งแล้วก็เป็นชาเขียวแล้วก็ เค้กนะครับ เขาเรียกอะไรแม่ปาล์ม บันนอฟฟี่ชาเขียวเหรอไอ้นี่เหรอ มันมีกล้วยด้วยนะครับแล้วก็มีชาเขียวแล้วก็มีเหมือน หน้าเค้กคล้ายๆวิปครีม ผมว่าอร่อยนะ อร่อยเลยส่วนของชาเขียวปกติผมว่ามันจะเข้มข้นนะ แบบมันจะเป็นแบบชาสดๆเลย แต่วันนี้ผมว่าอืมโอเค ทุกทีตอนกินอยู่ที่อาคารฝั่งโน้นอ่ะ ในความคิดผมมันก็น่าจะแล้วแต่มือคนชงหรือเปล่า ตอนกินที่อาคารฝั่งโน้นรู้สึกว่ามันจะแบบ กลิ่นเขียวนี่จะออกฉุนออกมาเลยวันนี้ถือว่ารสชาติผ่านสำหรับผมนะครับ เขาจะใช้ยอดชาอะไรประมาณนี้สำหรับนี่ก็เป็นชานมเย็นนะครับ ผมว่าสู้ชาเขียวไม่ได้รอบนี้แต่เค้กอร่อยมากขอบอก สำหรับตรงนี้เป็น บนหลังคานะครับของตัวอาคารที่เราอยู่กันเมื่อกี้ ตอนเย็นๆอากาศจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่าแดดมันไม่แรง เขาจะทำขึ้นเป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้ ตอนนี้แดดออกจะแรงไปนิดนึง ทุกคนตอนนี้ผมข้ามมายังอาคารอีกอาคารหนึ่งนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูตั้งแต่แรกซึ่งที่ผมได้บอกไว้ว่าเป็นอาคาร หลังแรกนะครับที่เขาได้ปรับปรุงใหม่ เนี่ยเดี๋ยวพาเข้ามาแว็บให้ดู ตรงนี้เป็นส่วนขาย อาหารนะครับขายน้ำขาย ชาขายเค้ก ก็เหมือนฟากโน้นนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ปาล์มบอกไว้ว่าอะไรนะไปกินที่ฝั่งโน้นปรากฏว่าชาเขียวฟากนี้จะเข้มข้นกว่าฟากโน้น อันนั้นมันก็แล้วแต่อาจจะเป็นที่รสมือนะครับของคนชงแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมก็เออฝั่งโน้นก็อ่อนกว่าแต่มันถูกปากสำหรับผมนะครับชาเขียว เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศของฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างฝั่งนี้คคึกคืนนะครับ เพราะคนส่วนมาก จะไม่ค่อยทราบว่าอาคารตรงโน้นเปิด ก็เลยแห่กันมาอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับเห็นไหมทุกคน คนเต็มหมด ผมพามาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ คนเยอะจริงๆฝั่งโน้น ตอนนี้ผมข้ามมาอาคาร อ่าโซนฟากตะวันตกสิ ตรงนั้นเป็นอาคาร คนเยอะนะครับคนเยอะฟากนี้ เยอะจริงๆ ส่วนจุดตรงนี้ก็เป็น ขายชานะครับสำหรับกลับบ้านขายของที่ระลึกนะครับ คลิปเก่าๆก็เคยพามาชมอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งไม่ทราบไปไหน ตรงนี้ก็เป็นจุด ชิมชานะครับ ยังค่ะ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พามาชมทั้งสองอาคาร ทางอาคารฝั่งซ้ายทิศตะวันตกและอาคารฝั่งขวาทิศตะวันออกนะครับ คน ฝั่งทิศตะวันตกนี่เยอะกว่ากัน คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้วันหยุดของผมพามาง่ายๆ ไม่ได้ไปไหนนะครับ รถบ้านก็กำลัง จอดสนิทอยู่ รักษาอาการพบแพทย์ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เดี๋ยวหนาวนี้ไปไหนนะครับ อาจจะเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวตามกันไป ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับทุกคน